รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย คอติน่าวอชตัวแทนจำหน่ายเครื่องบอกเวลาแบรนด์ดังระดับสูงแถวหน้าแห่งภูมิภาคเอเชีย
สวัสดีครับ ผมยอดตันติอนุนานนท์ครับ แน่นอนครับ คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ Lunch Break ครับ วันนี้ผมมีนัดกับแขกรับเชิญ สอง ท่านนะครับ ที่ตามหาฝันตัวเอง เปิดร้านขนมที่ Central Embassy ครับ แน่นอนครับ ร้านนี้ดังมากๆ Chickalicious เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ คุณตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่เอ่ย
เตรียมขนมให้คุณยอดอยู่
ครับ
ยอดไปนั่งรอกันไหม เดี๋ยวตั้มเดินไปคุยด้วย
ได้ ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ได้แล้วค่ะ โดซองสามรส
อ๋อขอบคุณครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณตั้มนั่ง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรบ้างเอ่ย
โดซองมันเป็นลูกครึ่งระหว่างโดนัทกับครัวซอง เป็นโดนัทสูตรของเราที่ใช้แป้งครัวซองทำแล้วก็ไปอบ
เออ
อันนี้เป็นรสต้นตำรับเป็นรสบรูเลข้างในเป็นวานิลาครีม
อืม อืม
แล้วก็อันนี้เป็นนูเทลล่า ส่วนอันนี้เป็นโอรีโอ
ต้องบอกว่าปกติรายการ Lunch Break ของเราเนี่ย เราไปร้านอาหาร อันนี้เป็นรายการแรกที่เรามาร้านขนม ต้องเรียนถามก่อนว่า เริ่มเริ่มเริ่มจากอะไร ธุรกิจร้านเนี่ยเริ่มมาจากไหน
เริ่มจากความฝันค่ะ
อ๋อ
เริ่มจากความฝัน เพราะว่าคือจริงๆแล้วร้านขนมร้านเนี้ย Chickalicious เนี่ยเป็นร้านมาจากนิวยอร์กคือร้านเราเนี่ยมีหุ้นส่วนทั้งหมดสี่คน
อืม อืมอืม เออ ครับ
ก็มีตั้มมีน้ำเตย ซึ่งเป็นเชฟสองคนแล้วก็มีเพื่อนๆอีกสองคน
ครับ
พี่เล้งคุณเล้งกับคุณติ
อืม
คราวนี้เนี่ยเราเคยอยู่นิวยอร์กกันมาก่อน แล้วเราก็ไปเจอร้านเนี้ย
อืม อืม
ร้านขนม ซึ่งเป็นเป็นร้านขนมที่ที่แปลกมากร้านหนึ่งอยู่ใน
อืม
East Village เป็นร้านที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เป็นร้านขาวๆ
อืม
แล้วเพื่อนพาไปทานพอไปทานแล้วเราก็แบบว้าวมากกับคอนเซปต์กับขนมกับการบริการทุกอย่าง
อืมอืมอืม
คือมันเป็นแบบเป็น
อืม
entire experience ซึ่งต่างจากการไปกินอาหารหรือไปกินขนมที่ไหนก็ตาม
อืมอืม
เราก็ชอบแล้วเราก็ไปกันประจำ แล้วเราก็ คือเราอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะเราก็กลับมาเยี่ยมบ้าน
อืม อืม
ปีละครั้งสองครั้งแล้วทุกครั้งที่มาเราก็จะแบบพยายามหาร้านอาหารเพราะเราชอบทาน
อืม ว่าเมืองไทยไม่มีเอ่อเมืองไทยไม่มีร้านแบบนี้อืม
เอ อก็แบบไม่มีแล้วเราก็รอรอมาสิบปีผ่านไปก็ยังไม่มีเราก็เลยบอกว่าเออจริงๆแล้วตอนนั้นมันห้าปีหกปีแล้วก็แบบเรามาลองพยายามขอ
อืม อืม
Chikalicious มาเปิดที่กรุงเทพดีไหมเพราะว่าเราเป็นคนไทยทั้งหมดแล้วเราก็แบบเรา
อืม อืม
enjoy กับ experience นี้มากแล้วรู้สึกว่าคนอื่นเขาก็ต้อง
อืม
appreciate กับมันเหมือนกัน
อืม
ก็ก็เลยไปอ้อนวอนขอเข้ามาเขาก็ไม่ให้
เอออ่ะแล้วเรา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 เรียกว่าคุยกันนานไหม
อืม โอ้ก็หลายปีค่ะสามสี่ปี
กว่าที่ เออ ตอนที่ตอนที่เขาไม่ให้กับวันที่เขา say okay เนี่ยมันต่างกันยังไงคือเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาเห็นความจริงใจของเราแล้วคือคือสาเหตุที่เขาไม่ให้ตอนแรกนะสาเหตุที่เขาไม่ให้ตอนแรกเพราะอะไร
ใช่ หลักๆเลยอืม เพราะว่าเดี๋ยวต้องต้องเท้าความก่อน
ครับ
Chikalicious เนี่ยชิก้าเนี่ย
อืม
คือเจ้าของ
อืม
และเชฟเป็นตัว
อืม
head chef เป็นคนญี่ปุ่น เป็นผู้หญิงญี่ปุ่นตัวเล็กๆแต่อย่างคุณยอดก็รู้คนญี่ปุ่นก็จะทำอะไรตั้งใจจริง
อืมอืม อืมอืมอืม
เป็น perfectionist ทุกอย่างจะต้องเป๊ะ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 
ใช่แล้วเป็น ละเอียดอืมเป๊ะครับ อืม
เขาไม่ให้เราเนื่องจากว่าเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถเอาชื่อร้านเขา
มาทำให้มัน successful ได้
มาทำแล้ว แล้วได้มาตรฐานอย่างที่เขาทำเพราะขนาดตัวเขาเองเนี่ยร้านเขาเนี่ยเป็นร้านเล็กๆเล็กกว่าร้านเราที่เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
ร้านเขาประมาณแบบสี่สิบห้าสิบตารางเมตรเล็กมาก
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าไปถ้าไปที่นิวยอร์กเราจะเห็นเลยว่าจะเป็นร้านที่มีคิวตลอดเวลา
อืม
คือแบบหิมะตกแดดออกฝนตกมีคนยืนต่อตลอดเวลาเพราะว่าคนอยากเข้ามาทานในร้านนี้มาก
อืม อืมอืม อืม
ประสบความสำเร็จยังไงเขาก็ไม่ขยายร้าน เนื่องจากว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นทำ
อืม ง่ายๆอย่างนั้นเลย
ง่ายๆอย่างนั้นเลยคือเขาเขาพอใจในสิ่งที่เขามีเหมือนแบบเหมือนจิโร่ซูชิอย่างเงี้ยแล้วมาคอนคอนเซปต์การคิดเนี่ยเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
คือสิ่งที่เขาต้องการเงินทุกคนต้องการ แต่ว่าความพึงพอใจสูงสุดของเขามันมาจาก
อืม
pride
อืม
อืมก็แต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งในหุ้นส่วนน้ำเนี่ย
อืม
มีความพยายามมากคือเขาก็ไปไปเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่หลายปีจนเขาคือเขารู้จักกันมาก่อนนะนี่ขนาดรู้จักกันมาก่อนประมาณว่าสักหกเจ็ดปีอะค่ะรู้กันรู้จักกันมานานรู้ว่าเป็นคนยังไงไว้ใจกันดีตอนแรกก็ยังไม่ให้จนกระทั่ง
ไปตามจีบไปเอออืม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  ครับ ครับ เออ อืม
สามสี่ ปีผ่านไปเขาก็แบบโอเค
อืม
ยอมก็ได้
อืมแต่จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยหลายๆคนที่เคยมาที่ Central Embassy จะเห็นว่าร้านนี้คนเยอะตลอดเวลาคือ
อืม
คือต้องเรียนถามว่าอย่างในในในส่วนของคุณตั้มเองมองว่าทำไมร้านนี้มันถึงดังมากในเมืองไทย
เพราะว่า
เอาแบบไม่ไม่เอาแบบตรงไปตรงมาคือคือเราไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่า
อ่า อ่า
ร้านนี้เป็นเป็น
<laughs> ก็ต้องอวยบ้าง
คนคนเยอะตลอดคนเยอะตลอดจริงๆ
อ่าใช่ค่ะใช่
อืม อืมอืม
ก็อย่างแรกเลยมันเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่
อืม
ใช่ไหมคะคือร้านเราเสิร์ฟเป็น เสิร์ฟเป็นขนมซึ่งเสิร์ฟเหมือนอาหารเป็นสามคอร์ส
อืม ครับ
เป็นเป็น set menu สามคอร์ส dessert แปลว่าถ้าเกิดลูกค้ามาสิ่งที่เขาจะได้อ่าก็จะเป็นออเดิร์ฟของขนม
อืม อืม
จานหลักของขนม
อืม
แล้วก็ขนมของขนม
เออเออ
ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ใหม่ซึ่งไม่ไม่เคยมีในกรุงเทพ หรืออาจจะไม่มีในแถวบ้านเราเลยด้วยซ้ำใช่ไหมข้อสองคือ
อืม อืมอืมอืม
เอิ่ม ต้องว่าคนเดินเข้ามาปุ๊บก็เห็นความตั้งใจของทุกคนในร้านเราอะ
อืม
คือทุกคนมี Service Mind คือคนที่เราเลือกมาทุกคนเนี่ยมี Service Mind อย่างแท้จริง
อืม
เข้ามาแล้วลูกค้าก็รู้สึกดีอบอุ่นใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ย ถ้าถ้าดูในร้านก็จะเห็นว่าตัวครัวเนี่ยเป็นครัวเปิด ไม่ได้เปิดแบบว่าเป็นห้องครัวมีคนทำงานแล้วมีกระจกกั้นให้ดูเฉยๆ
อืม
คือลูกค้านั่งอยู่ที่บาร์ตรงหน้าครัว
อืม
สามารถ interact สามารถพูดคุยกับเชฟที่ทำขนม
อืม
จัดจานสวยๆอยู่ในครัวได้
แล้วสิ่งที่คุณทานก็คือคุณเห็นเลยว่าเขาทำกันตอนนั้นเลยอืม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อยู่ดูนะ อยู่มีส่วนร่วมด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นคนที่มีความหลงใหล
อืม
ในอาหารไม่ต้องขนมนะคะในอาหาร
อืม อืม
in general
อืม
เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้ตั้มมั่นใจเพราะว่าพวกตั้มเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นมาก่อน
อืม ต้องบอกอย่างนี้คุณตั้มว่าสาเหตุที่เราอยากมาสัมภาษณ์คุณตั้มนะ
อืม
ผู้หญิง ที่อยากจะเปิดร้านขนมในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ต้องต้องต้องบอกว่า
ใช่
ผมดูโปรไฟล์ของคุณตั้มเองหรือว่าของคุณน้ำเตยเองหรือว่าหุ้นส่วนท่านอื่นๆเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่า คุณมีทุกอย่าง คุณมีงานการการงานที่ดีมาก
ค่ะ
เงินเดือนผมว่าไม่น่าจะน้อย แล้วคุณทิ้งทุกอย่างมาเพื่อเปิดร้านนี้อะไรคือแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจว่าการชอบในการทำแต่ได้มาทำแล้วเรียกว่าทิ้งทุกอย่างเลยนะ
อืม
มาทำเลยเนี่ยอะอะไรคือเป็นจุด spark ตรงนั้น
อืมตั้มไม่อยากจะใช้คำว่าทิ้งทุกอย่างตั้มอยากจะใช้คำว่าเราทำทุกอย่างณทั้งชีวิตมาเนี่ยเพื่อวันนี้คือเรารู้อยู่ต้องต้องเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทุกคนมีความฝัน
อืม อืม ครับ
แต่ว่าจะได้เราจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
คืออย่างก็อย่างที่คุณยอดบอกคือเพราะตั้มจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานในสายงาน
อืม
เอฟ แอนด์ บี กันมา
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นคนละสายงาน
อืม
โดยสิ้นเชิง
จะบอกว่า ท่านท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ไม่รู้ว่าคุณตั้มเคยทำงานที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ย้ายมาทำที่สิงคโปร์
ใช่
partner อีกคนหนึ่งเรียนปริญญาเอก คืออันนี้เราพูดกันถึงโปรไฟล์ที่ทำงานแล้วมั่นคง
ใช่ ใช่ค่ะ
มากๆแล้วคุณก็กลับมาไปติดต่อที่นิวยอร์กขอมาเปิดร้านนี้แล้วก็มาทำร้านนี้อย่างจริงจังแล้วแล้ว
อืม ใช่
ลงแรงอย่างโอ้โหเรียกว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ่าทำอะไรทำอะไรก็ต้องทำจริงจัง ถ้าไม่จริงจังเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จได้
อืมอืมอืม อืมอืม
สำหรับเราเนี่ยคือ ถ้าไม่ใช่ Chickalicious เนี่ย
อืม
เราไม่ทำเราก็ทำงานสายงาน
อืม
professional ที่เราทำมาเรื่อยๆเราก็ก็มีความสุขดีเราก็ทุกคนก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างที่คุณยอดพูด
อืม อืมอืมอืม ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยคือต้องมาพูดต้องโชคดีอย่างหนึ่งที่พวกต้องได้ไปเจอร้าน Chickalicious
อืม
แล้วพวกเรารู้พวกเรา partner สี่คนเนี่ยคือมีความฝันมาตั้งแต่อย่างที่คุณยอดบอกอยากเปิดร้านขนมแต่ว่าตอนเด็กๆมันก็คงเป็นแบบร้านขนมแบบอาจจะเป็นเบเกอรี่เล็กๆคาเฟ่ใช่ไหม
อืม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 
พอโตขึ้นมาเราได้มีการศึกษาได้มีประสบการณ์เราก็รู้แล้วว่าเปิดเบเกอรี่เล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำแล้วได้
อืม
ได้ support ชีวิตเราได้อย่างที่เราต้องการ
อืมอืมอืม
คราวนี้พอเราไปเจอ Chickalicious เราก็รู้เราเรารู้ตั้งแต่ moment ที่เราไปครั้งแรกๆเลยว่า
อืม
อย่างร้านเนี้ยถ้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อืม
ประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะนี่เป็นสิ่งที่ คนกรุงเทพกระหายอยากได้
เราไม่ได้ทำ research ด้วยไม่ได้ทำ
experience ดีๆ
research ด้วยเป็น gut feeling ที่จากที่เราทำธุรกิจมาหลายอย่างเราเจอคนมากมายแล้วเราเห็นแล้วเราลองทานร้านนี้แล้วเรามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ถูก ถูกค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกตั้มไม่ใช่คนชอบทานขนม
ครับ อืม
<laughs> ตั้มเป็นคนชอบทำและทานอาหาร
อ่าฮะ
อาหารคาวชอบทำและทานมาก
เออ เออ
ไปทานขนมร้านอื่นเนี่ยก็ก็คือเฉยๆอะพูดจริงๆเฉยๆเพราะว่าตั้มไม่ชอบอะไรที่มันแบบหวานมากๆเลี่ยนมากๆแต่พอต้องไปทานขนมที่ร้าน
อืมอืมอืม ครับ ครับ
Chickalicious เราต้องแปลกใจ คือข้อหนึ่งคืออ่ะเขาเป็นร้านขนม
อืม
สัญชาติอเมริกันแน่นอนเพราะอยู่ใน East Village New York ใช่ไหมคะแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นลูกครึ่งระหว่างเป็นเหมือนเป็นอเมริกันที่เป็นลูกครึ่งระหว่างญี่ปุ่นกับฝรั่งเศส
อืมอืม ครับครับ เออเออ
เพราะฉะนั้นขนมเขาจะไม่หวานมากการจัดจานทุกอย่างจะดู elegant สวยงามแบบฝรั่งเศส
อืม อืม
แต่ว่าเนื้อของทุกอย่างเนื้อเค้กเนื้อครีมทุกอย่างที่อยู่ในจานเนี่ย
ครับ
มันละมุนแบบขนมญี่ปุ่นนะคะซึ่งต้องไปทานแล้วต้องตกใจ
อืม มันมีความอะไร smooth แบบ
ใช่เนื้อเนื้อทุกอย่างคือแบบเหมือนอ่ะวิปครีมพูดแค่วิปครีมเลย
อืมอืม อืม
วิปครีมในขนมเนี่ยถ้าทานขนมของ Chickalicious จะรู้สึกเลยว่ามันมันเนียนมันเนียนลิ้นมากคือมันแบบมันประณีตมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการ
อืม อืม
pair รสชาติของเขาคือเขาจะเอารสชาติสองสามอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้
เออ
เอามา pair กันแล้วมันแบบออกมาแบบ มันว้าวอะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในจาน signature ของเขา
อืมครับ
จะเป็น warm chocolate tart เป็น dark chocolate เลยนะ
อืม อืม
คู่กับ pink peppercorn ice cream เป็นไอศครีมรสพริกไทยรสพริกไทยสีชมพูกับ
ซึ่งฟังดู <laughs> ไม่น่าจะเข้ากันเลยนะเออ
red wine reduction sauce
เออ
คือแบบฟังดูแล้วก็แบบจะบ้าเหรอไอติมรสพริกไทยแต่พอทานแล้วแบบพอทานมันด้วยกันแล้วแบบมันแบบ
มันมันเออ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 
หลุดโลกไปเลยมันอร่อยมากแล้วมันมันเป็นรสชาติและ
อืม
texture ที่ ไม่เข้าใจว่าเขาคิดได้ยังไง
อืม
คือเราก็แบบ งงตายไปเลยแล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้ ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ด้วย
อืม
สนับสนุนโดย คอติน่าวอชตัวแทนจำหน่ายเครื่องบอกเวลาแบรนด์ดังระดับสูงแถวหน้าแห่งภูมิภาคเอเชีย
คุณตั้มต้องบอกว่าตะกี้ไอ้ขนมที่ทานกันทั้งสามอันอร่อยมากว่านี่เดี๋ยวจะทำอะไรให้ผมทาน
เดี๋ยวจะทำเป็นคอร์ส dessert ให้ทานค่ะ
อืม
มันขนมร้านเราตอนที่เป็น set menu เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย
ครับ
สาม คอร์ส
อืม
อันแรกเนี่ยเรียกว่า amuse จะเป็นถ้วยเล็กๆมาให้ล้างปากก่อน
อืม อืม
เสร็จแล้วคอร์สที่สองเนี่ยก็จะเป็น main course ที่ลูกค้าเลือก
ครับ
ซึ่งเราจะมี option ให้เลือก ห้า option
ครับ
อ่าโดยที่ ห้า option เนี่ย สองอันจะเป็นตัว signature
อืม
ของร้านและอีก
ครับ
สาม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า seasonal หมายถึงว่าทุก
อืม
สอง อาทิตย์โดยประมาณเราจะเปลี่ยนเมนู สาม ตัวนี้ อาจจะเปลี่ยน
อืม
หนึ่ง ตัว สอง ตัวหรือว่า สาม ตัวทั้งหมด เพราะว่าเรา คือคนทำทำเหมือนกันตลอดเวลามันก็เบื่อคนทานก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหม
ซึ่งอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่มาจากนิวยอร์กเลย
ใช่ค่ะก็เป็นความสนุกของทั้งแขกแล้วก็ของทั้งทางเราด้วย
เออ ครับ ต้อง
แล้วก็คอร์สสุดท้าย
อืม อืม
คอร์สสุดท้ายมันเรียกว่า petit four มันจะเป็น little bites คือมีขนมสามอย่างมาให้อย่างละคำ
อืม อืม
ก็คือเป็นขนมของขนม
อืม
คือไอเดียของของ set menu ของเราคือเหมือน
ก็คือเหมือน appetizer main course แล้วก็
ใช
dessert อืม
่แต่ว่าเป็นของหวานทั้งสิ้น
อืม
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 แล้วเวลาทานเนี่ยก็อยากจะให้ทาน pair กับไวน์ตัวที่เราแนะนำด้วย
ครับ
มันจะอร่อยขึ้น มันจะ enhance experience อร่อยขนมอร่อยขึ้น จากอร่อยอยู่แล้ว อร่อยขึ้นไปอีกเยอะเลย
อืม
นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเราหลงรัก Chickalicious
อืม ร้านนี้เปิดมานานหรือยัง
ร้านนี้ที่กรุงเทพเหรอคะเปิดมาเดือนหนึ่งพอดีเลย
อืม ครับ ถือว่าผลตอบรับดีไหม
ดีค่ะ ดีมาก
อืม
คือตอนแรกเราก็มันก็มันก็มีความเสี่ยงนะ เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่ไม่เคยมีในกรุงเทพใช่ไหมเราก็มีความกลัวอยู่บ้างเหมือนกันแต่ว่าพอเปิดแล้ว
อืม อืมอืม อืม
มันตั้มว่าเนื่องจากว่าลูกค้ามาแล้วเขาประทับใจเขาก็ไปโพสต์กันไปแบบ
อืม อืม
Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบบอกต่อกันไป
อืม
ซึ่ง รู้สึกว่าจริงๆแล้วไอ้ word of mouth เนี่ยมันได้ผลที่สุดเลยนะ คนก็
อืม
ลูกค้าก็มาอีกอีกมากมาย
เพราะกำลังกำลังอยากจะถามเรียนถามคุณตั้มเหมือนกันว่าณปัจจุบัน
อืม
Marketing Plan ที่เราทำเป็นยังไงมีอะไรบ้างหรือว่าคนส่วนใหญ่เขา word of mouth แล้วเขาก็
หมายถึง พี อาร์ ใช่ไหม
เอออืม
พี อาร์ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อืม แต่ต้องแต่
ก็แต่ว่าก็มีเซ็นทรัลเขาก็ช่วยบ้าง เพราะว่าเขาเพิ่งเปิด mall เหมือนกัน เขาก็มีการ
ครับ
พี อาร์ ตัว Central Embassy
อืม
เขาก็มีความกรุณาเอาเราพ่วงไปด้วยเวลาเขาพี
อืม อืม
อาร์ ก็ช่วยได้ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
เห็นจะเห็นว่าแต่ละท่านก็จะวุ่นวายกับการทำขนมอะไรมากมาย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราคุยไปเราคุยไปทำไปได้สามารถ
อ่า โอเค
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวตั้มเลือกคอร์สหลักให้คุณยอดเลยไหมคะตั้มจะเลือกมาวันนี้เป็น
ครับ
สอง ตัว
อืม
ตัวหนึ่งเป็นตัว signature หนึ่งในสอง signature ของร้าน
โอเค
ซึ่งเรียกว่า Fromage Blanc Island Cheesecake มันจะเป็นชีสเค้กที่ไม่เหมือนชีสเค้กที่ไหน
ครับ อืม อืม
เหมือนขนมของเราทุกอย่างมันจะแบบไม่เหมือนที่ไหน มันจะเป็นชีสอ่ามันทำจากชีสชื่อ Fromage Blanc ซึ่งเป็นชีสฝรั่งเศสเป็นชีสสด
อืม อืม
อืมตัวขนมเองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่าชีสเค้กแต่ว่ามันไม่มีแป้ง
อืม
แล้วมันจะแบบเนื้อมันจะเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่างไอศครีมกับมูส เป็นก้อนขาวๆ
อืม
นุ่มๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็เสิร์ฟมาบนน้ำแข็งแล้วก็ราดครีมซอส
ครับ ตั้งแต่เปิดร้านมามีประเด็นอะไรที่หนักใจที่สุด
ประเด็นอะไรที่หนักใจที่สุด
ในการทำธุรกิจสมัยก่อนเวลาเราเราเป็นพนักงานบริษัท
อืม อืม หนักใจที่สุดคือตั้มแล้วเราก็ยังหนักใจอยู่
เออ
เพราะเรากลัวอยู่เสมอว่าการบริการของเราจะไม่เป็นที่ถูกใจของลูกค้า
อืม อืม
เพราะมันก็มีมีหลาย moment ช่วง โดยเฉพาะช่วงที่เราเปิดแรก ๆ ตอนที่บริการเราอาจจะยังไม่คงยังไม่เข้าที่
ครับ
แล้วลูกค้าเยอะ
อืม
มีแบบมีแถวรอตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วเรายังบริการช้ายังตกหล่นเราก็รู้ว่าลูกค้าบางท่านก็ให้อภัย
อืม อืม อืม
ลูกค้าบางท่านก็โมโห เราก็พยายามจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้มากที่สุดนะคะแต่ตอนนี้เนื่องจากเราเปิดมาเดือนหนึ่งแล้ว
อืม
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทีมที่ทำงานก็เริ่มตอนนี้เข้าขากันได้ละ
เริ่มเริ่มเริ่มรู้แนวแล้วอืม
อ่ามองตาก็รู้แล้วว่าต้องการอะไร ในขณะที่ตอนแรกก็ยังต้องแบบอาจจะต้องคุยกันยาวหน่อยอยู่
อืม อืม
ซึ่งแต่ว่าการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ย
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนคือบุคลากรของเรา
อืม
รวมถึงตัวตั้มและตัวหนำเตย
อืม
partner ทุกคน และน้องๆทุกคนที่ทำงานในร้าน
อืม ครับ
อืม
เคยคิดไหมว่าในอนาคตจะเห็นธุรกิจนี้มันไปในรูปแบบไหน
หมายถึงว่าคิดว่าเราจะ
หมายถึงว่า
expand ไหมอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่ามองมองไว้ว่าในอนาคตเนี่ยสำหรับการเจริญอ่ะการ maintain ธุรกิจมันเรื่องหนึ่งแต่ว่า
อ่ะ
เรามี goal ใน short term long term เนี่ย
อ่าฮะ
เรามี plan ว่าเราอยากจะทำอะไรกับร้านนี้เราอาจจะขยายสาขาหรืออาจจะไปต่างประเทศไหมไม่อันนี้ไม่ทราบ
มีค่ะเรามี
เออ
plan ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเปิดร้านแล้ว
เออ
ว่า plan เราเราต้องการจะเปิดในกรุงเทพเป็นอย่างแรก เนื่องจากว่าเราทุกคนเป็นคนไทยหุ้นส่วนทุกคนเป็นคนไทยคุ้นเคยกับกรุงเทพและอยากอย่างที่บอกอยากจะนำประสบการณ์นี้มาให้คนที่กรุงเทพ
อืม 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 อืม
เมื่อทุกอย่างเข้าที่เมื่อเราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่จากการ
อืม
research
อืม
หรือว่าจาก gut feeling เพราะว่าเราเป็นคนไทยแค่นั้นใช่ไหม
อืมอืม
เมื่อเราเข้าใจผู้ผู้บริโภคอย่างแท้จริงแล้ว เราก็อยากจะขยายสาขาในกรุงเทพ
อืม
อาจจะอาจจะสักไม่เยอะค่ะ เราไม่อยากเปิดเยอะเพราะเราถ้าเปิดเยอะแล้วเราไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้มันก็
อืม อืม
ไม่ดีใช่ไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดชื่อเสียทีเดียวเสียไปทั้งชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราอาจจะเปิดอีกไม่กี่สาขาในกรุงเทพและและเราก็ plan ว่าเราอยากจะไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนี้ด้วย
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราก็คุยกับตัวเจ้าของร้านคุณชิก้าที่นิวยอร์กตั้งแต่แรกแล้ว
อืม อืม กลัวไหมว่าธุรกิจอันนี้จะเป็นธุรกิจ มาเร็วไปเร็วเคยคิดไหม
กลัวค่ะ กลัวอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่า
แล้วเรามีแผนรองรับความเสี่ยงหรือว่าเราเราคือเราเราทำอะไรได้บ้างว่า อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลดความเสี่ยงแต่ว่า
อืม
เรียกว่าเป็นการ manage ความคิดของเราเอง
อืม คือ การอย่างอย่างที่ตอนที่ตอนแรกที่คุณยอดพูดอะนะคะ Marketing และ
อืม
พี อาร์สำคัญ
อืม
คือพวกเรามั่นใจว่า คุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการของเราเนี่ยยังไงก็ ไม่ตก
อืม
เมื่อเราเข้าที่อย่างตอนนี้แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ตก
อืม
แต่แต่อย่างหนึ่งที่เรากลัวอย่างที่คุณยอดพูดคือมันจะเป็น hype หรือเปล่าว่า
อืม
เนื่องจากว่าเราเป็นของใหม่คนก็มาลอง แต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม กลัวไหม
กลัวตอนแรก เพราะว่ากลัวว่าคนจะมาลองแล้วไม่กลับมา มาลองทีเดียวเพราะว่าอ่ะฉันได้ไปลองแล้วถ่ายรูปจบ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าเราก็สังเกตอยู่ตลอดเวลา สังเกตทั้ง ลูกค้าที่นั่งในร้าน
อืม
และ บนโลกออนไลน์ด้วย
อืม
ว่าผลการตอบรับเป็นยังไง รีวิวเป็นยังไง
อืม
สิ่งที่ทำให้เราเย็นใจได้ก็คือ เรามี repeating customer เยอะมาก
อืม
เกือบทุกคนที่มากลับมาอีก และกลับมาหลายรอบ
แต่ด้วยเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเมนูมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ถูกต้องเพราะว่าคือถ้าคุณถ้าคุณมา มีอาหารอยู่ห้าอย่างให้เลือก
อืม
ถ้าคุณมาทุกวันทานวันละอย่าง
อืม
มาแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็
กินกะเพรากินกินกะเพราไก่ทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันอืม
มันก็มันก็คือจริงๆแล้วกินซ้ำมันก็โอเคแต่ว่าแบบ ซ้ำไปตลอดไปมันก็ไม่น่าตื่นเต้นอย่างที่บอกสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราต้องการให้มันตื่นเต้นทั้งทั้งคนทำแล้วก็ทั้งคนที่มาทานด้วย
อืม อืม
เมนูใหม่ๆนี้เราก็ต้องลองนะคะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ทำที่อเมริกาวัตถุดิบอะไรมันก็ไม่เหมือนกันอย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆวันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเมนูใหม่สองตัว
อืม อืม อืม
เราก็นั่งลองทำทำปรับนู่นปรับนี่กันมาสองสามวันละกว่าที่เราจะเอาเข้ามาเป็นเมนูใน
อืม อืม อืม
สิ่งที่ขายให้ลูกค้าจริงๆนี่เป็น
อืม
amuse ค่ะ เป็นจานแรกเป็นออเดิร์ฟของขนม
โอเค
เป็น Jasmine Tea Gelée กับ
อืม
vanilla bean sorbet
ขออนุญาตนะครับ ถือว่าเป็นล้างปาก
ถูกต้องค่ะมันก็จะเบาๆเบาๆอันนี้ไม่ใช่ไอศกรีมนะ
อันนี้อร่อยอร่อยอร่อย ครับ
มันเป็นเชอร์เบตเป็นซอเบต์เพราะฉะนั้นมันก็จะมันจะเนียนๆ
อืมอืมอืม
นุ่มๆ
อืม
แต่ว่าไม่เลี่ยนมาก
อืม
ตัว Amuse หรือว่าตัว Petit Four ของเรา เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันทุกวัน ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวที่คุณยอดทานอยู่เนี่ย เมื่อวานไม่มี
อืม อื
ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็น main course ตัวแรก อย่างที่บอกวันนี้ต้องเลือกมา สอง ตัวให้คุณยอดทาน
ครับ
ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว signature ของร้าน
อืม
ไม่ว่ามาตอนไหนก็ยังอยู่ในเมนู
ครับ
คือไม่มันจะไม่ใช่หนึ่งในตัวที่เราเปลี่ยนออก
อืม
ตัวนี้เรียกว่า Fromage Blanc Island Cheesecake ตัวที่อธิบายตอนแรกว่าเป็นทำจากชีสสดของฝรั่งเศส
ครับ อืม
เนื่องจากมันเป็นมูสกึ่งมูสกึ่งไอศครีม เพราะฉะนั้นความเย็นสำคัญมาก
อืม ครับ
นั่นคือสาเหตุที่เราเสิร์ฟมันบนน้ำแข็ง มันมันนุ่มมันฟู มันรู้สึกเหมือนกิน
ขอบคุณครับ
เมฆนุ่มๆ
เมฆนุ่ม
ที่แบบ tasty แบบ tasty cloud
ๆ อืม อืม
และถ้าจะลองได้ ตัวนี้จะ pair กับแก้วนี้ค่ะ
texture มันแปลกมากเลย
ใช่ไหม
อืม
และในระหว่างนี้เดี๋ยว ตั้มจะให้เดี๋ยวหนำเตย partner ตั้มเขาจะมาช่วยทำอีกจานหนึ่งที่เราเลือกไว้ให้คุณยอด
ครับ
จะเป็น banana tartare
อืม
ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมเสิร์ฟมาบนแป้ง kataifi
อืม
แล้วก็มี ช็อกโกแลตพุดดิ้ง dark chocolate pudding กับ
ครับ
white coffee ice cream ค่ะคุณยอดนี่คือคุณหนำเตยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นหนึ่งในสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
partner
อืม
ะ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้เป็น banana tartare บนแป้ง kataifi แล้วเดี๋ยวจะมี
ครับ
Adult Chocolate Pudding
อืม
กับ White Coffee Ice Cream ออกมา
อืม
ที่เราเรียกว่า Adult Chocolate Pudding เนี่ย เป็นเพราะว่ามันเป็น Dark Chocolate มากๆ
อืม
ถ้าใครรักและชอบช็อกโกแลตของผมเนี่ย อันเนี้ยใช่เลย
อืม ดูโปรไฟล์ของคุณตั้มเอง คุณหนำเตยเองเนี่ย คุณหนำเตยก็เรียนปริญญาเอกขนาดนั้นเลย คือ คือหลายๆค่นเขามองว่ามัน
ใช
มัน มันเหมือนมันทิ้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่สิ่งที่คุณตั้มกับ
จริงๆก็ไม่ทิ้งนะ
ก็ไม่ทิ้งนะ
แต่สิ่งที่คุณตั้มกับคุณหนำเตยบอกผมคือ จริงๆแล้วมัน มันความรู้มันติดตัวเราไปตลอด แต่ว่าอันเนี้ยเป็น passion ที่เราได้ทำจริงๆถูกไหม
ถูกต้องอ่ะอ่ะพูดจริงๆ อย่างอย่างที่ตั้มกับหนำเตยเรียนมาตั้มพวกพวกตั้มเรียน Information System Management
ครับ
การความความรู้ทางด้านการ coding อะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ใช้แต่ว่าความรู้และประสบการณ์ที่เราได้บริหารคน
อืม อืม
การ management การบริการและตอนที่ตั้มเป็น
อืม
consultant เนี่ยตั้มก็ต้องมีลูกค้าแค่เป็นลูกค้าสำหรับการบริการอีกแบบหนึ่งแต่
อืม
skill ทุกอย่างที่ตั้มได้ทำงานและฝึกฝนมา ก็ได้ใช้กับ day to day ตอนนี้หมดทุกอย่าง
อืมอืม อืม อืม
ไม่ไม่เสียหลายเลยค่ะ รวมถึงอย่างหนำเตยหนำเตยเป็น finance ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเรื่อง finance ที่เรียนมาที่สอนคนที่ทำงานนะมาทั้งหมด
อืม อืม
เราก็ได้ใช้กับร้านเรา
อืม
แต่ถ้าเราจะขยายกิจการ หรือแม้แต่กระทั่งร้านเล็กๆของเราปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างเราก็ต้องเราต้องทำให้รัดกุม ถ้าเราจะประสบความสำเร็จจริงๆ เราลุกทุ่งไม่ได้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเรามี financial model run หมด
อืม จะบอกว่า รู้สึกแปลกใจต้องเรียนคุณตั้มกับคุณน้ำเตยอย่างนี้ว่ารู้สึกแปลกใจว่าพอได้มานั่งคุย
อืม
รู้สึกอิจฉาที่ที่ที่ได้เห็นคนที่ทำตามฝันตัวเอง แต่ผมคิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาอาจจะมีความฝันอะไรบางอย่าง อยากจะลองถ้าถ้าพูดถึง inspiration ถ้าเราจะเป็นแรงผลักดันให้เขาไปถึงฝันตรงนั้นเนี่ยคุณตั้มมีอะไรแนะนำคุณน้ำเตยมีอะไรแนะนำบ้าง
อย่างแรกคุณต้องรู้ว่าความฝันของคุณคืออะไร
อืม
แล้วมัน achievable ไหม
อืม
ถ้ามันไม่ achievable คุณจะต้องทำยังไงในการเตรียมตัวเอง ให้มัน achievable
อืม อืม
และอย่างหนึ่งที่พวกเรา ที่พวกเรารู้สึกคือมันต้องคืออย่างที่บอกความฝันของตั้มกับหนำเตยตอนเด็กๆคือเปิดร้านขนม แต่
อืม
ถ้าเราแค่เปิดร้านขนมที่ไม่ niche ไม่มีอะไรเด่น
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็น competitive advantage มันก็ไม่ประสบความสำเร็จทำไปก็เท่านั้นไม่ทำดีกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอยู่อยู่ต้อง วางแผน คุณต้องวางแผนแล้วก็ empower
อืม
ความฝันของคุณให้มัน ให้มันโดดเด่น
อืม
คุณต้องมั่นใจ คือก่อนที่จะอย่างที่คุณยอดบอก
หาจุดเด่น
ก่อนที่จะ ทิ้งทุกอย่างทิ้ง career ที่คุณมีแล้วออกมาทำอะไรของคุณเองเนี่ย
อืม
คุณต้องวางแผน คุณต้องเตรียมตัวอย่างดี
อืม
คือจะทำอะไรอยู่ต้องมั่นใจว่ามันจะเป็นอาทิตย์ ถ้าทำไปแล้วเป็นแค่ปานกลาง
อืม
mediocre อย่าทำเลยทำงานที่คุณทำไปต่อเรื่อยๆ
อืมอืม
จนกว่าคุณจะค้นพบสิ่งนั้น
อืม ต้องบอกว่าขอบคุณ คุณตั้มและคุณน้ำเตยที่ที่ที่เชิญผมมา <laughs> รายการในวันนี้เพราะว่าเข้าใจว่าวุ่นมากๆแล้วก็ยังเห็นว่าลูกค้าเยอะตลอดนะครับคิดว่าเป็นเป็น ชอบ ในการที่เห็นคนไทยเป็นคนเก่งแล้วก็ชอบในการที่คนไทยสามารถสร้างอะไรแล้วแล้ว คือขยายขยายต่อได้โดยที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือว่าสิ่งอะไรต่างๆยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณน้ำเตยกับคุณตั้มมากๆนะครับที่มาออกรายการ
ค่ะ
Lunch Break กับเรา อันนี้นี่ถือว่า
ถ้างั้นจานที่สองค่ะ banana tartare บนแป้ง
อืม
kataifi
โอเค
แล้วก็ white coffee ice cream กับช็อกโกแลตพุดดิ้งต้องขออนุญาตเสิร์ฟจานสุดท้ายด้วยเลยแล้วกันนะคะ
อืม ได้
นี่เป็น petit four
อืม
เป็นขนมเป็น little bite สาม
อันนี้คือเป็น dessert dessert อันนี้คือ main main course อืม
อย่าง อันนี้เป็น dessert ของ dessert ค่ะ
สำหรับรายการ Lunch Break ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขามีความตั้งใจนะครับในการตามหาฝันตัวเองแน่นอนครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของผมคุณตั้มนนทวรรณจิตวัฒนากรและหุ้นส่วนของเขานะครับคุณหนามเตยสมิตาธนโสพลกับการสร้างคอนเซปต์ร้านของหวานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเมืองไทยสำหรับรายการ Lunch Break ในครั้งหน้าเราจะไปพูดคุยกับใครห้ามพลาดนะครับ